ครับ ถัดมานะครับจะเป็นการนำเสนอบทความเรื่อง Industrial Challenges in Secure Continuous Development ครับ โดยนายศรัณย์ เรืองไทยครับ
ครับโดยในหัวข้อนี้นะครับ ผู้นำผู้นำเสนอจะพาไปสำรวจความท้าทายที่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะครับกำลังเผชิญอยู่ ในยุคที่การพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องหรือว่า continuous development นะครับ กลายเป็นหัวใจสำคัญขององค์กร การประสานความปลอดภัยเข้าไปในทุกขั้นตอนของการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่ช่วยลดความ แต่ยังเป็นการเพิ่มศักยภาพและความน่าเชื่อถือให้กับซอฟต์แวร์อีกด้วยครับ และในตอนนี้ผู้บรรยายพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บรรยายด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายศรัณย์ เรืองไทย รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งหกศูนย์สองแปดแปด วันนี้ผมจะมาพูดสัมมนาเรื่อง Industrial Challenge in Secure Continuous Development หรือความท้าทายทางอุตสาหกรรมในการพัฒนาแบบต่อเนื่องอย่างปลอดภัย โดยผู้ทำการวิจัยนะครับ คือคุณฟาบิโอ ลาโมยอนและคณะครับ งานวิจัยนี้นะครับถูกเผยแพร่ขึ้นในงาน International Conference on Software Engineering Software Engineering in Practice ครั้งที่ สี่สิบหก ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์พีระศักดิ์ เพียรประสิทธิ์ครับ มี agenda ดังนี้ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยการอธิบายพื้นฐานของหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ เรามาทำความรู้จักกับ Industrial Challenge และ Continuous Software Development กันก่อนเลยนะครับ Industrial Challenge หรือความท้าทายทางอุตสาหกรรม หมายถึงปัญหา อุปสรรค หรือสถานการณ์ที่ซับซ้อนที่ทางองค์กรหรือทางอุตสาหกรรมนะครับ ต้องประสบพบเจอในกระบวนการดำเนินงาน การพัฒนา หรือแม้กระทั่งการปรับตัวครับ เช่น ความกดดันด้านนวัตกรรม การรักษาความปลอดภัย ความสอดคล้องกับกฎระเบียบ และการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Continuous Software Development Continuous Software Development หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่อง เป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เน้นการทำงานที่ไม่มีการหยุดชะงักในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง ตั้งแต่การเขียนโค้ด การทดสอบ การปรับปรุง และรวมไปถึงการนำซอฟต์แวร์ไปใช้งานจริงครับ ซึ่งมักจะสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาแบบ Agile และ DevOps ที่มุ่งเน้นการปรับตัวอย่างรวดเร็ว และการส่งมอบซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพให้กับผู้ใช้งานอย่างต่อเนื่องครับ แต่ความท้าทายที่มักถูกมองข้ามไปในกระบวนการเหล่านั้น นั่นก็คือความปลอดภัยครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีการจัดการอย่างเหมาะสมเนี่ย จะนำไปสู่ปัญหาความปลอดภัยของซอฟต์แวร์ในระยะยาวได้ครับผม ดังนั้นนะครับงานวิจัยนี้จึงมีจุดมุ่งหมายในการที่จะผสมผสานความปลอดภัยให้เข้ากับกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยทางผู้เขียนได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่สามารถนำไปใช้งานจริงครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะครับ เพื่อต้องการที่จะระบุและจัดลำดับความสำคัญของความท้าทายในการพัฒนา ในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยครับ ซึ่งเมื่อได้ความท้าทายเหล่านั้นมาแล้วก็จะหา วิธีการแก้ไขที่เหมาะสมเพื่อนำไปปรับใช้กับองค์กรต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Study Design หรือการออกแบบการวิจัยนะครับ สำหรับการออกแบบการวิจัยทางผู้เขียนได้ใช้รูปแบบการวิจัยแบบเป็นกรณีศึกษา หรือ Case Study โดยทำการศึกษาภายในบริษัททั้ง สาม แห่ง ที่ดำเนินการในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ โดยทางผู้เขียนครับได้จัดทำ เวิร์กช็อปทั้งหมด ห้า หมวดหมู่ด้วยกันครับ ได้แก่หมวดหมู่ที่ หนึ่ง Value Stream หมวดหมู่ที่ สอง การถ่ายทอดความรู้ด้านความปลอดภัย หมวดหมู่ที่ สาม การพัฒนาแบบต่อเนื่อง หมวดหมู่ที่ สี่ ประสิทธิภาพการดำเนินการด้านความปลอดภัย และหมวดหมู่ที่ ห้า ความปลอดภัยใน ซี ไอ ซี ดี Pipeline ครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของกระบวนการวิจัยนะครับ ทางผู้เขียนได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญและนักปฏิบัติการ เพื่อให้ได้มาซึ่งความท้าทายในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และหลังจากนั้นนะครับ จึงมาจัดลำดับความสำคัญของความท้าทายเหล่านั้น ตามมุมมองและประสบการณ์ของผู้เข้าร่วมครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ สามารถแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น สอง กลุ่มได้ดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง Security Expert หรือก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยครับ กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเจาะจงในด้านของ การประสานความปลอดภัยให้เข้ากับกระบวนการพัฒนาครับ และกลุ่มที่ สอง ครับ Agile Team Members หรือสมาชิกทีม Agile ครับ กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นบุคลากร ที่มีบทบาทหลากหลายภายในทีมพัฒนาครับ จึงได้ผลลัพธ์การวิจัยดังนี้ครับผม จากการที่ ผู้เขียนนะครับได้ทำการศึกษาจากกลุ่มเป้าหมาย พบว่ามีความท้าทายที่เด่นๆนะครับ ที่ถูกจัดลำดับความสำคัญในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยได้ดังนี้ ความท้าทายที่หนึ่งครับ การสร้าง Threat Modeling และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ความท้าทายที่สอง การจัดลำดับความสำคัญระหว่างความปลอดภัย และฟังก์ชันของระบบ ความท้าทายที่สาม การหาจุดกึ่งกลางระหว่างความปลอดภัยและ คุณภาพของ ผลิตภัณฑ์ครับ และความท้าทายที่สี่ครับ การส่งเสริมความรู้และ ความรับผิดชอบด้านความปลอดภัยภายในทีมครับ เรามาดูความท้าทายแรกกันเลยนะครับผม นั่นก็คือการสร้าง Threat Modeling และการ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ ความท้าทายนี้นะครับผม ต้องบอกว่าตัว Threat Modeling เป็นเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์ และคาดการณ์ภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นภายในระบบ ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงและอัปเดตตัว Threat Modeling ในทุกๆ sprint เพื่อรองรับต่อความเปลี่ยนแปลงของระบบครับ ความท้าทายถัดมานะครับนั่นก็คือการจัดลำดับความสำคัญระหว่างความปลอดภัยและฟังก์ชันของระบบ ความท้าทายนี้นะครับ ต้องบอกว่าในกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์มักมีข้อจำกัดในด้านของทรัพยากรหรือเวลา ดังนั้นทางทีมผู้พัฒนาครับจำเป็นที่จะต้องหาจุดกึ่งกลางระหว่างข้อกำหนดด้านความปลอดภัย และความต้องการของผู้ใช้งานครับ และความท้าทายถัดมานะครับนั่นก็คือการจัดไอการหาขออภัยครับการหาจุดกึ่งกลางระหว่างความปลอดภัยและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ความท้าทายนี้นะครับจะมุ่งเน้นในการลดผลกระทบต่อทรัพยากรหรือเวลาในการใช้งานครับ โดยทางอุตสาหกรรมหรือทางองค์กรนะครับจำเป็นต้องหาแนวทางที่มั่นใจได้ว่า ความปลอดภัยและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ สามารถดำเนินการไปพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และความท้าทายสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการเสริมสร้างความรู้และความรับผิดชอบด้านความปลอดภัยภายในทีมพัฒนาครับ ความท้าทายนี้นะครับจะมุ่งเน้นในการสร้างความตระหนักรู้หรือ awareness ด้านความปลอดภัยภายในทีมพัฒนาครับรวมถึงนะครับถ้าภายในทีมพัฒนามีความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัย จะนำไปสู่การลดข้อผิดพลาดในกระบวนการรักษาความปลอดภัยได้อีกด้วยครับ จะเห็นได้ว่านะครับความท้าทายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่ทางองค์กรหรือทางอุตสาหกรรมจำเป็นต้องจัดการเพื่อพัฒนาความปลอดภัยในกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องให้มีประสิทธิภาพและเป็นไปตามมาตรฐานที่องค์กรคาดหวังไว้ครับ สรุปได้ว่านะครับมี สี่ แนวทางหลักสำคัญในการพัฒนาความปลอดภัย ในกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่องที่องค์กรสามารถนำไปปรับใช้ได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ความชัดเจนในแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัย สอง วงจรการป้อนกลับแบบต่อเนื่อง สาม ความสอดคล้องเกี่ยวกับความปลอดภัยแบบอัตโนมัติ และ สี่ ครับผม การพัฒนาทักษะในทีม Agile และ DevOps ครับ เรามาดูแนวทางแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือความชัดเจนในแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัย แนวทางนี้นะครับจะมุ่งเน้นในการสร้างความชัดเจนในแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัย เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย และนักพัฒนานะครับสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และนอกจากนี้ยังทำให้แนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัย เป็นไปตามมาตรฐานที่องค์กรคาดหวังไว้ครับ และแนวทางถัดมานะครับนั่นก็คือวงจรการป้อนกลับแบบต่อเนื่อง แนวทางนี้นะครับจะมุ่งเน้นในการสร้างระบบ feedback loop ที่จะช่วยในการจัดการช่องโหว่ด้านความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพครับ แนวทางถัดมาครับนั่นก็คือความสอดคล้องเกี่ยวกับความปลอดภัยแบบอัตโนมัติ แนวทางนี้นะครับจะมุ่งเน้นในการปรับปรุงกระบวนการรักษาความปลอดภัย เมื่อมีการปรับปรุงกระบวนการรักษาความปลอดภัยนะครับ จะทำให้ลดผลกระลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนการรักษาความปลอดภัยได้อีกด้วยครับ และแนวทางสุดท้ายครับ นั่นก็คือการพัฒนาทักษะในทีม Agile และ DevOps แนวแนวทางนี้ครับจะมุ่งเน้นในการ เสริมสร้างความรู้และทักษะด้านความปลอดภัยภายในทีมพัฒนาครับ รวมถึงมีการอบรม Security Champion ที่มีบทบาทสำคัญภายในทีมพัฒนา ที่ช่วยในการเป็นผู้นำรวมถึงเป็นการถ่ายทอดความรู้ด้านความปลอดภัยได้อีกด้วยครับ และนอกจากนี้ยังมีการ เมื่อภายในทีมพัฒนาครับ มีความรู้และมีทักษะด้านความปลอดภัยรวมถึงมีผู้นำใช่ไหมครับ จะนำไปสู่การตัดสินใจเกี่ยวกับความปลอดภัยได้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ สรุปได้ว่านะครับการผสมผสานความปลอดภัยให้เข้ากับกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบต่อเนื่อง ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญในการสร้างซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพ และปลอดภัยในระยะยาวครับ ดังนั้นนะครับผม ทางอุตสาหกรรมหรือทางองค์กรจำเป็นที่จะต้องหา วิธีการรักษาความปลอดภัยนะครับ ตั้งแต่จำเป็นต้องใส่ใจครับวิธีการรักษาความปลอดภัย ตั้งแต่กระบวนการแรกไปจนถึงกระบวนการส่งมอบ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ทางองค์กรและทางผู้ใช้งานครับผม เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ครับ แต่และนอกจากนี้นะครับผมหวังว่าพวกเราทีมพัฒนาเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ จะใส่ใจเรื่องความปลอดภัย ในทุกๆกระบวนการในการสร้างซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยในระยะยาวได้อีกด้วยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจ งานวิจัยนี้นะครับ สามารถ ศึกษาจาก reference นี้ได้เลยครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ ผู้สัมมนาใช้เวลาทั้งสิ้น เก้า นาที ห้าสิบเก้า วินาทีครับ ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเชิญสอบถามผู้บรรยายได้เลยครับ
เอ่อกระผม รหัสหก หกศูนย์สองแปดสามครับ นายภูวิทย์แจ่มศรีครับ ขอถามอ่า ซี ไอ ซี ดี Pipeline คืออะไรครับ
ซี ไอ ซี ดี Pipeline ก่อนอื่นเราทำเราต้องมาทำความรู้จักกับตัวของ ซี ไอ ก่อนนะครับ ตัวของ ซี ไอ เป็นการรวมโค้ดและการทดสอบแบบอัตโนมัติครับผม โดยเมื่อมีการรวมโค้ดและมีการทดสอบ ตัวของ ตัวของโค้ดใช่ไหมครับ ก็จะมีจะเป็นส่วนในลำดับถัดไปครับผม ก็คือเป็นส่วนของ ซี ดี ก็คือ Continuous Deployment ครับผม ก็คือการนำ โค้ดที่ผ่านการทดสอบครับ ไป deploy หรือไปปรับใช้งานในสภาพแวดล้อมต่างๆครับ เช่น staging หรือ production ครับ ซึ่งตัว ซี ไอ ซี ดี ถ้ารวมแล้วมันหมายถึง กระบวนการในการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว แบบอัตโนมัติครับผม
ครับเอ่อมีท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
เออสงสัยเอ่อตัวเขาเขาไปทำแบบสัมภาษณ์ใช่ไหมหรือแบบสอบถามกับกับเอ่อ
เป็นตัวเวิร์กช็อปครับ
expert อะไรใช่ไหมลองลองกลับไปที่สไลด์หน้านั้นหน่อยครับอาจารย์จำไม่ได้แล้ว
อ๋อขอโทษครับ
เขาบอกจำนวนไหมว่ามีคนที่เข้าร่วมกี่คน แล้วเอ่อคนเข้าร่วมมีประสบการณ์เท่าไหร่มาจากบริษัทไหนกี่บริษัทอะไรเงี้ยครับ
เอ่อเขาไม่ได้บอกเรื่องของจำนวนและก็บริษัทครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยครับ แล้วก็เป็นสมาชิกในทีม Agile ที่อยู่ในบริษัททั้งสามแห่งที่เขาศึกษาครับ โดยผมคาดว่าน่าจะเป็นบริษัทภายในประเทศอิตาลีครับผม ครับ
เออ คือกำลังจะมองว่าโอเคมันเป็นผลมาได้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 จากการทำเวิร์กช็อปใช่ไหมที่เราบอกใช่ไหม
ครับผม
นะครับได้คือแต่ความเห็นของคนตอนที่ทำเวิร์กช็อปนั้นๆก็คือเป็นเป็น primary research เฉยๆใช่ไหม
ครับผม
ไม่ได้นำไปสู่ตัวถัดไปอีก
ครับ
แต่ทั้งหมดมีบอกไหม
ครับเอ่อมีท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ตัวของ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง จะเป็นกลุ่ม ที่เขาใช้ทดสอบครับใช่
ครับ เอ่อหมดเวลาสำหรับช่วงถามถามตอบแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามและผู้บรรยายด้วยครับ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอบทความเรื่อง Industrial Challenges in Secure Continuous Development ครับ